เจ๊น็อตแม่งจะได้หมึกบอดไปตาบอดไป2 ตัวแล้ว
นี่นะครับปู เพิ่งไปเก็บมาสดๆร้อนๆ
เกี่ยว หัวตะลัดไปดีดิ
หมุนมาเลย
เนี่ยหมุนไปเรื่อยๆ
แต่ระวังหมึกมัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาค่าล้างให้ ไม่ใช่
ฟรีเยอะไปปะเนี่ย
ไม่หรอก
หมุนมา
มันยังเข้าอยู่ใช่ป่ะรู้สึกว่าหมุนเข้าไหม
ขยะหรือเปล่า
เนี่ยถูกแล้วไม่หมุนไปมัน
ไม่ใช่มันอยู่ที่เดิมแหละพี่เอกเห็นปะ มันอยู่ที่เดิมเลย
ไม่
ติดต่อเลย หมึกครับได้แล้วหนึ่งตัว นี่นะครับหมึก มันจะพ่นหมึกใส่ไหมเนี่ย
พ้นไปแล้วไม่เหรอ กินผิวน้ำหรือว่าไงวะ
นี่นะครับปลาหมึก
สาวมาเลยเลยว่า
โอ้มีหมึกดำด้วย
เอาไปกระปุก
แล้วเราทำไงอ่ะไม่มีถุง ลงบ่อลงดีกว่า นี่นะครับปลาหมึก ได้แล้วหนึ่งตัวซาซิมิ นี่นะครับ กินโยนะครับโยกุ้ง
ใช่บูรินปะวะไม่ใช่เนาะ
วูลินกัน
บูรินมันจะจุดสีน้ำเงิน
โวยวายหรือเปล่าไม่รู้ครับ
โวยวายโวยวาย
น่าไปเลี้ยงมากเลย
นู่นแก้วกิ้ง
เดี๋ยวเราก็
มีถุงป่ะ
นี่ครับหมึกโวยวาย
มาแล้วกูถึงแล้ว
นี่ครับกินโยกุ้งนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ ไม่กล้ากินนะครับ อ๋อหล่นแล้ว หอยแม่นหอยแม่น นี่นะครับเราก็มาหาปูใบ้นะครับ ได้ไซส์ใหญ่ด้วยครับ นั่นก็อีกตัวหนึ่งครับ เห็นก็ไม่เอ่ย นั่นครับผมเข้าซอกหินมาแล้ว ขากลับค่อยมาเอา เนี่ยไซส์ ปูใบ้ครับ ยามค่ำคืนเกาะสีชังครับ ได้หลายตัวแล้วครับ เนี่ยครับเจออีกหนึ่งตัวครับ โอ้ตัวใหญ่ด้วย มันตัวอะไรปลาอะไร นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่ครับตัวนี้ ปูใบ้ครับ นั่นอีกตัวครับ เอาโขดหิน คลื่นครับคลื่นมาแรงมาก ใช้ความเร็วครับ โอเค นี่ครับได้มาแล้ว เต็มกระปุกเลยครับ ปูใบ ไม่มีที่ใส่แล้ว ไม่มีที่ใส่แล้วครับ โอ้ดูตัวนี้เลย เล็บก็จะดำหน่อยนะ ดำปลาหมึก
ตัวใหญ่แล้วตัวนั้นอะ
โอ้ นี่นะครับ ใหญ่มาก หลายตัวเลย เขาเรียกว่าปูใบ้ โคตรเจ๋งอะผมอะ นี่นะครับปูใบ้ เรากินแต่กล้ามกันเรากินทั้งตัว เราก็ไม่รู้มันกินยังไงครับปูใบ้เราก็ต้มทั้งตัวเลย
เออน็อต
สุกยังอะสุกแล้ว
อืม น่าจะสุกนะคะ
สุกแล้ว นี่ไงน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืมหอมมากเลย
โคตรเด็ดนะครับ มันก็จะมืดๆหน่อยนะ
นี่อันนี้มันช้อนที่พี่นี่นี่หว่า
นี่นะครับ
ไม่งัดสองที
ปูใบ้ปูใบ้
ไข่ทำ ตึงไป
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายนอก
เออ
ก็จะมืดๆหน่อยนะ
อืม
กล้ามปูครับ โคตรเจ๋งนะครับ เดี๋ยวมือก็จะดำหน่อยนะดำหมึกปลาหมึกอะครับ
ไปบ่นไปไม่กินไปด่าไป
นี่นะครับโอ้โหกินปูกันอย่างเมามัน สหายสายล่านะครับ
พี่จะไปตำหมึกแม่งว่ายทีเป็นฝูงเลย
เกาะสีชัง
เด็กน้อยเล่นกันอย่างนี้
วันนี้ก็ขอจบทริปจับปูแต่เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าก็จะมาเที่ยวใหม่ วันนี้ก็สวัสดีครับ